สำหรับลูกค้าใครที่ไม่ชอบครัวไม้ ไม่ต้องการก่อครัวเรียกช่างมาทำนู่นนี่นั่นในบ้านเรา งานแบบนี้บอกเลยว่าครบจบมาก ตัวรางเขาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในโครงสร้างเลยนะ เป็นเหล็กเต็มแผ่นแบบนี้ การใช้งานคือลื่นมาก แข็งแรงทนทานออกแบบมาอย่างดีเนี่ยค่ะ ลึกอย่างเงี้ยเนี่ยสุดแขนเลย อาจจะดูว่าเฮ้ยน้องไม่กว้างมาก แต่จริง ๆ แล้วลึกสุดๆอ๋ออยากจะเปิดเสียบปลั๊กเสร็จเปิดได้เลยแบบนี้ใช้งานง่ายมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง หนึ่ง นาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายใน หนึ่ง นาทีกันนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่จัดทำมาสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะเรียกได้ว่าเรามารีวิวกันแบบเน้นๆ จัดหนักจัดเต็มกับเฟอร์ชิ้นนั้นๆ ตอนนี้มะนาวอยู่กับงานครัวแน่นอนว่าวันนี้มะนาวต้องมารีวิวงานครัวให้ลูกค้าดู ใครที่รู้สึกว่ากำลังประสบปัญหาเรื่องงานครัวไม่จบไม่สิ้นจะทำงานครัวทั้งทีต้องหาช่าง หาก็หายาก ต้องไปเดินเลือกของต้องไปเดินซื้อของเสียเวลามากมายกับงานครัว แถมงานก็คือบอกจะจบแต่ไม่จบสักที ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีก วันนี้มะนาวมีสินค้าที่เป็นเฟอร์ลอยตัวงานครัวสำเร็จรูป เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวไม่ว่าจะเป็นการใช้งานฟังก์ชันที่สำคัญลูกค้าเห็นของก่อนใช้งานด้วย ไม่ต้องไปนั่งมโนไปนั่งจินตนาการเลย อันนี้คือจบแน่นอน ตัวไหนนะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ และเราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับน้อง เค สาม ค่ะ มาพูดกันอย่างแรกกันก่อนเลย คือสิ่งที่จะทำให้เราตัดสินใจซื้อสินค้านั้นๆอย่างแรกคือขนาดเขาคือสองเมตรสี่สิบ เป็นครัวชุดใหญ่ที่ค่อนข้างมีฟังก์ชันค่อนข้างครบ ดูเผินๆคือมีอุปกรณ์ตามที่เราใช้งานตามครัวปกติ อย่างที่สองคือสีขาวแบบนี้ เห็นงานโครงสีขาวอย่างนี้ลูกค้าคะอย่าเพิ่งเอาหน้าหนีออกจากจอ เดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าสีขาวตัวนี้ดูแลง่ายมากมากๆจริงๆ เดี๋ยวติดตามดูตรงช่วงวัสดุ แล้วที่สำคัญสวยยั่งยืนยงด้วย ด้านหลังของน้องคนนี้นี่เลยขอบอกเลยว่าเก็บงานมากริบ เก็บงานมาเนี้ยบ คือมีการปิดแผ่นหลังเห็นโครงสร้างชัดเจนแข็งแรง ต่อให้ไม่ตั้งพิงผนังบ้านก็ยังน่ารักกรุบกริบสวยอยู่ อย่างที่สามคือน้องเนี่ยรู้เลยว่าลักษณะรูปร่างประมาณนี้แข็งแรงบึกบึนทนทานแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจาะกันในเรื่องของฟังก์ชัน ว่าตรงตามสเปคที่ลูกค้าอยากได้หรือเปล่าไปดูกันค่ะ ส่วนที่สองนะคะนั่นก็ในเรื่องของฟังก์ชันนั่นเอง อันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อคือตรงนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันตัวนี้จะเห็นได้แบบแบ่งเป็นแบบหมวดหมู่คร่าวๆก็คือประมาณสามหมวดใหญ่ๆ มีครัวที่มีไฟมีเตาแก๊สมีอ่างล้างจานมีตู้เก็บของ เริ่มกันที่ด้านแรกนั่นก็คือจุดที่ยิ่งใหญ่สุดของเรางานทำกับข้าวคืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าอ่ะเนี่ยด้านบนมีที่ดูดควันให้มีอุปกรณ์ตะแกรงอะไรให้เรียบร้อย อันนี้รู้สึกชอบมากโดยส่วนตัวเพราะว่าเอาไว้เก็บพวกเครื่องปรุงต่างๆที่เราไม่ค่อยได้ใช้ ตัวดูดควันตัวนี้เป็นระบบหมุนเวียนทำให้พื้นที่ด้านบนเนี่ยมันเหลือเยอะ เราจัดการใช้พื้นที่ได้คุ้มทุกตัวทั้งตัวจริงๆ แต่ในกรณีที่ลูกค้านำเครื่องดูดควันมาเอง หรือมีเครื่องดูดควันมาเอง แล้วมันเป็นรุ่นที่มีท่อปล่องด้านบน คือตัวที่มันดูดค่อนข้างแรงแล้วปล่อยออกไปด้านนอกเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีท่อที่เราจะเจาะเอาไว้ สำหรับให้ตัวปล่องควันเนี่ยมันขึ้นไปด้านบนได้ แต่ยังเหลือ area ซ้ายขวาเอาไว้พอเก็บของกระจุมกระจิมได้ เตาตัวนี้เป็นเตาแก๊สแบบเตาฝัง คือตัวนี้จะเป็นตัวที่เจาะแผ่นหินแล้วฝังเตาลงไปเลยทำให้มันมีความสวยงาม แล้วตัว top หินตัวนี้ลูกค้าสบายใจได้เป็นหินแกรนิตเกรด เอ ผนังเขาอะเป็นผนังกระเบื้อง ในฐานะคนทำครัวนะ สมมุติเราทอดหมูกรอบอย่างเงี้ย โอ้โห กระเด็นไปสามบ้านเจ็ดบ้าน อันนี้คือกระเด็นอยู่ใน area นี้ เราขัดได้ เราเช็ดถูได้ เพราะว่าเป็นกระเบื้อง คือกระเบื้องมันทำความสะอาดง่ายลูกค้าอันนี้ทราบกันอยู่แล้ว เช็ดง่าย เอาทิชชู่เปียกเช็ดก็ได้ เช็ดทำความสะอาดง่ายเสร็จ แน่นอนว่ามีเตาแก๊สต้องมีถังแก๊สค่ะ อันนี้สำคัญมากนี่เลย ถังแก๊ส สิบหก ลิตรทั่วไปราคาถังละ สามร้อย กว่าบาทคือใส่ได้ จะเห็นได้ว่าหน้าบานเนี่ยจะเป็นบานเกล็ด บานเกล็ดตัวนี้ลูกค้าถามเอาไว้ทำอะไร แล้วข้างในมีตัวมุ้งลวดกันแมลงตรงนี้ให้ด้วย คือในกรณีที่เราเก็บถังแก๊ส ถ้ามันเกิดกรณีไออุบิเหตุมันรั่ว มันรั่วขึ้นมา แบบนี้เราก็จะได้กลิ่นแก๊ส เราจะได้ป้องกันได้ safe ได้ แล้วดูข้างในตรงนี้ พอมันเจาะใช่ไหมคะ ตัวสายแก๊สมันก็จะลอดกันอยู่ข้างในแบบนี้ เรียบร้อยใช้งานได้เต็มที่มากๆสามลิ้นชักตรงนี้เวลาเราทำครัวทำกับข้าว แน่นอนว่าช้อนชิมเราต้องหยิบ เราต้องมีการชิมมีการอะไรบ้าง ช้อนจะอยู่ด้านบนแบบนี้เลย เราพร้อมมาให้กับตัวถาดตรงนี้ เอาไว้เก็บช้อนเก็บตะหลิวอะไรที่ต้องหยิบใช้มาทำกับข้าวบ่อยๆ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมีถุงพวกอะไรหรือกล่องเล็กๆน้อยๆเราก็เก็บตรงนี้ และด้านล่างค่ะทำกับข้าวให้หยิบง่ายมันก็ต้องมีจานทำเสร็จหยิบจานออกมาตักกับข้าวเสร็จแล้วก็เก็บตัวนี้ได้เลยครบในตัวเดียวในช่วงเวลาการทำกับข้าว หมดแค่มุมนี้ มากันที่อีกมุมหนึ่งนั่นก็คือมุมล้างกันบ้าง ตรงนี้จะเห็นว่ามีช่วง area ไว้นิดนึงสำหรับไว้วางพวกของกับข้าวที่เราเตรียมไว้ ในขั้นตอนของการล้างตัวนี้จะมีสองอ่าง คือลูกค้าสามารถล้างได้เลยไม่ว่าจะเป็นล้างผักตรงนี้ ล้างจานตรงนี้คือกล็อกมันปรับได้ ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้อะหม้อสูงหน่อยก็ปรับสูงหน่อยแบบนี้ ล้างจานเสร็จความด้านบน ความด้านบนแล้วยังไม่พอด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะมีช่องสำหรับให้คว่ำพวกหม้อเอยกระทะเอยแบบนี้คือคว่ำได้หมด คือถ้าเป็นรุ่นที่มีอ่างคู่ จะเห็นได้ว่าเรามีสายมีสะดือมีอะไรท่อน้ำทิ้งมีให้พร้อมเสร็จสรรพด้านล่างมีรูระบายอากาศแบบนี้ทำให้ตู้มันไม่เหม็นอับไม่ชื้นเนาะด้านบนตรงนี้เราไม่ปล่อยไว้ให้ว่างเปล่าแน่นอน ช่องด้านบนจะเห็นได้ว่าคือลูกค้าสามารถเก็บของได้เลย กาแฟเอยพวกคอนเฟกขนมปังอะไรตรงนี้เก็บได้หมดเลย และจะสังเกตได้ว่าน้องไม่ร่วงลงมาทับมือนะเป็นตัวบานล็อกแบบแข็งแรง ถ้าอยากปิดให้น้ำหนักนิดเดียว ปิดเป็น soft close แบบนี้ เห็นไหมคะว่าเขาออกแบบมาการใช้งาน เราล้างเสร็จ เราอยากจะหยิบของเปิดตรงนี้ แล้วเราหยิบมาใช้ตรงนี้ได้เลย คือการใช้งานเขาออกแบบมาให้สำหรับการใช้งานสรีระ shelf ตรงนี้วางแก้วกาแฟได้เรียบร้อยสวยงาม แน่นอนว่าการล้างจานต้องมีการกระเด็นเหมือนเดิม เขาก็จะให้มาเป็นกระเบื้องแบบนี้ ดูแลง่าย ด้านบน รุ่นนี้มีไฟมาให้ทั้งหมด สี่ ดวงสำหรับรุ่นที่มีหลังคาแบบนี้ ตัวไฟตัวนี้นะคะ การทำงานของเขาเนี่ยคือง่ายมาก อันนี้คือเราจะมีปลั๊กให้ หนึ่ง จุดนะ นี่แบบนี้เลย แล้วลูกค้าก็เสียบตามบ้านของลูกค้าปกติ เปิดสวิตช์ไฟ เปิดปิดได้เลยตามที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าจะปิดก็แค่กดสวิตช์แค่นี้เรียบร้อย อยากจะเปิดเสียบปลั๊กเสร็จเปิดได้เลยแบบนี้ใช้งานง่ายมากค่ะ ฟังก์ชันส่วนที่ สาม นั่นก็คือตู้เก็บของ บางทีคือพื้นที่เราอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ตู้เก็บของเราต้องมี ตัวนี้ลูกค้ารู้ไหมคะว่า น้องเนี่ยเป็นตู้เก็บของที่ลึกถึง หกสิบ เซนเนี่ยค่ะ ลึกอย่างเงี้ย เนี่ยสุดแขนเลย คือลึกมากๆ อาจจะดูว่าเฮ้ยน้องไม่กว้างมาก แต่จริงๆ แล้วลึกสุดๆ และเรื่องที่ สาม ค่ะ ที่จะทำให้ลูกค้าฟันธงแน่นอนว่าจะซื้อตัวนี้นั่นก็คือเรื่องของวัสดุ อันนี้ลูกค้าห้ามพลาดนะ ต้องฟังเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานลูกค้าจริงๆ ที่มะนาวเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่าไอ้ขาวๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นบานหรือจะโครงด้านข้างเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่มะนาวเคาะแล้วเป็นเสียงอย่างเงี้ย เสียงนี้เองนะเสียงนี้เลยนะ อันนี้คือโครงอลูมิเนียม ส่วนสีขาวที่เห็นสวยงามแบบนี้ไม่ใช่การติดสติกเกอร์ปิดผิวนะ เป็นการอบสี อบสีคือเทคนิคเดียวกับพวกรถยนต์เลย คือแน่นอนว่าสีจะอยู่ยั่งยืนยงนานมากๆ ไม่เหลืองง่ายคือใช้งานได้นานหลายปี ตรงนี้กระเบื้องอันนี้ลูกค้าชัดเจนอยู่แล้ว ตรงนี้เป็นช่วงข้อต่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็อลูมิเนียมแข็งแรง หน้าท็อปหินแกรนิตเกรด A เนื้อแน่นเนื้อเต็ม ถ้าเกรดไม่ A เจียมมนแบบนี้ไม่ได้ จะเป็นเตาระบบหมุนเวียนเป็นของแบรนด์อีฟซึ่งแบรนด์อีฟเนี่ยก็ดังในเรื่องของเตาแก๊สแล้วก็ที่ดูดควันเป็นของแบรนด์อีฟทั้งคู่เข้าเซตกันเลยอ่างล้างจานพวกนี้เราบอกเลยว่าเป็นงานสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ คือเป็น food grade เหมาะสำหรับอาหาร กระจกเราก็มีทั้งกระจกใสแบบนี้ แล้วก็เป็นกระจกขุ่นนี่แข็งแรงทนทานเคาะมือสั่นแบบนี้คือน้องยังปกติใช้งานได้รางลิ้นชักลูกค้าบอกพี่เคยประสบปัญหาโอ้มีปัญหาเยอะมากลิ้นชักฝืดอะไรอย่างนี้ ตัวรางเขาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในโครงสร้างเลยนะ เป็นเหล็กเต็มแผ่นแบบนี้ การใช้งานคือลื่นมาก แข็งแรงทนทานออกแบบมาอย่างดี รับน้ำหนักได้เยอะ ส่วนด้านล่างนี่ค่ะ เป็นรางลักษณะรางลูกปืนคือค่อนข้างเงียบและลื่น มีตัวคานเสริมให้ช่วยกันรับแรงอีก แข็งแรงทนทานแน่นอน ส่วนในเรื่องของตรงที่เป็นความสวยงามเห็นสีดำเห็นอะไรอย่างนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้น้องเป็นบานลามิเนตมีสีให้เลือกมากมายมหาศาล ส่วนในเรื่องของความสูงของตัวหน้าท็อปเคาน์เตอร์ตัวนี้ขอบอกว่าเป็นขนาดมาตรฐานของคนไทยก็คือประมาณ แปดสิบ เซนสำหรับมะนาวคือกำลังโอเค ในการทำกับข้าวล้างจานตรงนี้หยิบของแล้วเอื้อมนี่คือเอื้อมถึงนะเนี่ยเราหยิบได้เราสบายใจเรา happy ราคาเท่าไหร่สำหรับน้อง เค สาม ของเรา ราคานะคะจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนี่คือลูกค้าได้ที่ดูดควันด้วยนะ เตาแก๊สอ่างได้ก๊อกฝักบัวฟังก์ชันทุกอย่างที่ลูกค้าเห็นในวันนี้คือครบจบในตรงนี้เลย ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แต่อันนี้ต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าหากอนาคตลูกค้ามาดูคลิปนี้ย้อนหลังอีก สอง ปีข้างหน้าลูกค้ามาดูย้อนหลังอีก หก เดือนข้างหน้าลูกค้ามาดูย้อนหลัง อาจจะต้องสอบถามราคากันอีกทีนึง ราคามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆนะคะ สำหรับลูกค้าใครที่ไม่ชอบครัวไม้ ไม่ต้องการก่อครัวเรียกช่างมาทำนู่นนี่นั่นในบ้านเรา งานแบบนี้บอกเลยว่าครบจบมาก แล้วเราไม่ได้มีแค่น้อง เค สาม ไซส์สองเมตรสี่สิบอย่างเดียว ลูกค้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ไซส์สามเมตรเราก็มีเหมือนกัน หรือเล็กกว่านี้เราก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ไซส์เมตรยี่สิบค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบคลิปแบบนี้รีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มสำหรับเฟอร์ชิ้นนั้นๆ ต้อง หนึ่ง นาทีรีวิวเฟอร์ค่ะ ดูคลิปย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Klong9furniture นะคะ มีคลิปมากมายมากกว่าร้อยคลิป อยากพูดคุยสอบถามรายละเอียดดูรีวิวสวยๆ ได้เลยค่ะ เพจ Facebook Klong9furniture ไอ จี Klong9furniture ซื้อสินค้าผ่านทาง ไลน์ My Shop ช็อปง่ายๆ ผ่านออนไลน์ทางบ้านได้ที่ ไลน์ My Shop Klong9furniture นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้มนาขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ